สวัสดีค่ะ มากินขนมจีนกันค่ะ ขนมจีนนะคะขนมจีน ขนมจีนน้ำจีนค่ะ เยอะเลยน้ำจีนน้ำจีนน้ำจีน ข้าวปุ้นค่ะ มากินข้าวปุ้นกันค่ะ กินข้าวปุ้นกันค่ะ หมดไหม กินหมดไหม จะบัง มาเด้อค่ะเด้อ กินขนมจีนนะคะ วันนี้อร่อยอร่อยอร่อย ขนมจีนข้าวขนมจีน ขนมจีนนะคะ เอามือแหละ อร่อย ขนมจีนบ้านนี้อร่อยเนาะ อืม อืม อืมนี่นะคะ เริ่ม